สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องจ๋า มามื้อนี้มาพบกับยายเพียร พาแซ่บอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องเข้ามากินตำตีนไก่พี่น้องจ๋า <laughs> ผักแกล้มเฮามื้อนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง สิมีผักกาดแล้วกะสิมีมะระขี้นกหน่วยน้อยๆ บ่กี่หน่วยพี่น้อง ไปเก็บมาได้แค่นี้เนาะพี่น้องจ๋า ก่อนสิไปหน้ามาหลังเด้อพี่น้อง ฝากพี่น้องกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ยายเพียร พาแซ่บเท่านี้พี่น้องค่ะ มักกะไลค์ถืกใจกะแชร์เยอะนำแน่จ้า มาเลยพี่น้องค่ะ แซ่บๆ นำกันเนาะ โอ้ อันนี้มันคือหลุดแบบนี้ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง มันสิโงย มันสิโงยกวมให้
โอ้ย หงายบ่ได้กิน
หงาย หงายบ่ได้กินดอก แต่ยังวะ มันคือขวนเหรียญ ขวนเหรียญแนวนี้ก็สิว่าเนี่ยเนาะ โอ้ย ฮ้อน โอ้ย ฮ้อนแฮง ขออนุญาตปาดคำพี่น้อง ถอดเสื้อจักหน่อยเนาะ ฮ้อนหลาย นี่พี่น้อง ทางนี้บ่ความบ่สูงปานใด ขอโทษเด้อ แล้วแต่ มาเด้อพี่น้อง ให้เรากินนกหนึ่ง นี่น่ะ แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บ หอมหืมพี่น้อง หอมแห้ง นุ่มหน่อยก็ได้หลาย น้ำมันมาอยู่ทางนี้ค่ะ ได้มาบ่กี่หน่วย พี่น้อง แซ่บคักขนาด แซ่บแฮง กัดหัวได้แฮง ผักบุ้งแดง ภาพค้าง